ครูคะณัฐภูมิมาอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนขอต้อนรับสู่ห้องเรียนม .4/3 นะคะ วิชาภาษาอังกฤษรอบรู้นะคะ Thematic English นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 19 มกราคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ คาบแรกเจอกันกับเด็กม 4/3 นะคะ เข้ามาเรียนอยู่ประมาณ 20 กว่าคนนะคะ แถมเด็กนอกห้องมาอีกคนหนึ่ง ต่อไป ยินดีต้อนรับค่ะ ใครเข้ามาเรียนก็ยินดีต้อนรับนะคะ pass through นะคะ pass แปลว่าผ่าน through แปลว่าทะลุ คือ ผ่านทะลุไปนะคะจำได้ไหมเนาะ ต่อไปคำที่สองค่ะ mud อ่านว่า mud mud แปลว่า
โคลน
โคลนขอบใจมากค่ะ ต่อไป follow
ติดตาม
ติดตาม sharp
แหลมคม
แหลมคม explorer
นักสำรวจ
นักสำรวจนะคะ เราจะเอาคำศัพท์ 5 คำนี้นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ My son ลูกชายของฉัน
ฉัน
ลูกชายของฉัน ฟุตบอล
เล่นฟุตบอล
เล่นฟุตบอล play football in the rain
กลางสายฝน
กลาง
สายฝนอู้คือจะ
โคลนนะคะโคลน
rain rain ไปละ last Saturday เมื่อวันเสาร์ที่
เสาร์ที่ผ่านมา
when he came home เมื่อเขามาถึงบ้าน his clothes เสื้อผ้าของเขา were covered ก็ถูกปกคลุมไปด้วย
โคลน
ปกคลุมไปด้วยอะไร
หมัดไปด้วยหมัดค่ะ
ปกคลุมไปด้วยหมัด
โคลน
เรื่องแปลว่าโคลน หมัด ไม่เป็นหมัดหมาเลย หมัด
ใช่ครู
ของเราหมัดนี่หมายถึงสิ่งมีชีวิต เล็กๆที่ อยู่กับสุนัขใช่ไหมของฝรั่งนี่คือหมายถึงดินเปียกดินเหลวๆต่อไปข้อสอง when the first
เมื่อเป็นที่หนึ่ง
เมื่อครั้งแรก
first แปลว่าแรก white
เฮ้ย เมื่อครั้งแรก
แปลว่าขาว
ขาว
ใช่ไหม
เมื่อฉันขาวครั้งแรก
เมื่อ จุดสีขาวครั้งแรกอะไรอ่ะ came through มาถึง
พวก
United States ประเทศสหรัฐอเมริกา they พวกเขา ฟังนะ การที่มี they เนี่ยมันจะช่วยหนูได้อย่างหนึ่งคือมันทำให้รู้ว่า คนที่เราพูดถึงเนี่ย มีจำนวนเป็นพหูพจน์ เราก็ต้องหาเทคนิคของเราบ้างนะคะ
S เหรอนักสำรวจเหรอคะ
เมื่อจุดแรกเมื่อจุดแรกมาถึงสหรัฐพวกเขาก็แสดงว่าจะต้องเป็นคนกลุ่มคนนะคะ ที่ทำอากัปกิริยาเดินทางมาที่สหรัฐเอ้ามีคนตอบมาด้วยมีคนตอบมาแล้ว
นักสำรวจ
thought คิดว่า they were in India พวกเขาคิดว่าเขาอยู่ในอินเดีย That's why they call the native people Indian ดังนั้นเขาก็เลยเรียกคนกลุ่มนั้นว่าเป็นอินเดียน คือจริงๆแล้วพี่ลาจะเล่าให้ฟังว่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาชนเผ่าอินเดียแดงนะคะจะเป็นชนกลุ่มแรกที่ เขาเรียกว่าตั้งรกรากนะคะครอบครองที่ดินตรงนั้นอยู่นะคะแล้วก็คนอเมริกาก็ไปยึด ครอง นี่คือสาเหตุที่ครูเตือนหนูเสมอว่าการเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เรียนเพื่อเอาเกรดแต่เรียนเพื่อชีวิต เราต้องรู้ภาษาเขาเราถึงจะรู้เท่าทันเขา อ่ะมีคนตอบมาแล้วนักสำรวจ
รวจค่ะ
explorer อะไรที่ทำให้หนูเลือก เพราะในบรรดาที่อ่าน
เพราะว่า
คนนี้มีอันเดียวที่เป็นคนใช่หรือไม่ แล้วก็มีคำว่า
ใช่ค่ะ
they ค่ะเนี่ยเวลาหนูทำข้อสอบหนูทำอย่างนี้นะคะ ใช้หลักการหาข้อในการพิจารณา อ่ะ explorer อ่ะไปที่ข้อ3ค่ะลูกป้าดใหญ่เวอร์เลยทำไมมันไม่เล็กกว่านี้ได้มันไม่เข้าใจ เล็กที่สุดแล้วเล็กที่สุดได้แค่นี้แหละ อ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่3ค่ะ ข้อ3บอกว่า this train นะคะ รถไฟขบวนนี้ go to London goes to London ก็คือไปที่เมืองลอนดอน
ลอนดอน
Its X is Oxford ประธานคือคำว่า it นะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตนะคะว่าอ๋อเขาขึ้นต้นด้วยประธาน I we you he she it I we you he she it they นะคะทำหน้าที่เป็นประธาน เมื่อตรงนี้เป็นประธาน ตรงนี้ต้องเป็นคำกริยา ดูคำกริยานะคะ รถไฟขบวนนี้ไปลอนดอนโอ้โทษค่ะนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่า มันมีการใช้กริยาช่องที่หนึ่งเติม
ES
เพราะฉะนั้นกริยามันก็ต้องสัมพันธ์กัน
คำว่าผ่านเหรอคะ
มันคำแรกอะครับ
ค่ะใช่มันจะคำว่า
ถู
passes ใช่ไหมคะ
Pass
Pass
นะคะ
Pass through.
pass ได้สองอย่างนะคะ หนูจะออกเสียงแบบอังกฤษหรือก็ passes หนูออกเสียงอเมริกันก็เป็น passes นะคะ passes through นะคะงั้นข้อนี้ก็ตอบว่า passes through ก็คือผ่านเมืองออกฟอร์ดนะคะ
Passes through.
เนี่ยเวลานักเรียนเรียนกับครูไปแล้วก็จดลงไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้นักเรียนอะประหยัดเวลาในการเรียนมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามาเก็บงาน เรียนไปก็ทำไมคะกรอกไปเขียนตอบไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำมาก่อนล่วงหน้าก็ยิ่งดี แล้วก็มาตรวจว่าถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านักเรียนเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ถึงค่อยจะมาทำแบบฝึกหัดหรือเรียนเสร็จแล้วถึงค่อยมาทำงานส่งมันจะเสียเวลา เรียนไปทำไปอ่ะเร็วสุดละอ่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ข้อ4เขาพูดว่า <laughs> ใครต้องเลี้ยงน้องไปด้วยเรียนไปด้วย I couldn't cut my steak นะคะ ฉันไม่สามารถที่จะตัดสเต็กได้ because เพราะว่า my knife มีดของฉัน wasn't มันไม่จุดๆๆมัน
คมค่ะ
ชาร์ป
ไม่คม sharp
เอ้ยแชร์
sharp ไม่มี sharp นั่นแหละเพราะว่า
แชร์
S H A R ตัว R ตัว A R มันเป็นสระ R มันเป็นกฎข้อบังคับ ไม่งั้นคำว่ารถยนต์คำว่า car ก็อ่านว่า care ได้สิ มันอ่านไม่ได้ A R เป็นสระ R มันบังคับไปเลยนะ อ่ะต่อไป <laughs> ลูกศิษย์ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ดีจัง If you ถ้าคุณจุด
ถูก
that path นะคะ path แปลว่าเส้นทาง ถ้าคุณจุดๆเส้นทางนั้น นะสังเกตนะ you ต้องตามด้วยกริยา ถ้าคุณจุดๆเส้นทางนั้น it will take you to top of the hill มันก็จะพาคุณไปที่ยอดเขาต่อเหลืออันเดียวแล้ว
Follow.
Follow
Follow
แปลว่าเดินตามทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้น follow จึงใช้ได้กับเส้นทางนะคะ ไม่ใช่แค่เดินตามคนได้อย่างเดินตามทางได้ด้วยอ่ะทวนข้อ1ตอบ ข้อ2ตอบ explore ข้อ3ตอบ pass
Pass through ค่ะ
ข้อ4ตอบ
Sharp
ข้อ 5 ตอบ
Sharp
follow you ก็ง่วง
Follow
Follow
นอนสิ you ไม่ตอบอ่ะ you ต้องตอบห้ามง่วงอ่ะต่อไปค่ะ flat wooden
ครู ผมเรียกครูปุ๊บประตูผมพังเลย
boat
เรือไม้แบนค่ะ ใช่ไหมคะ
Flat แปลว่าแบน wooden แปลว่าทำจากไม้ boat แปลว่าเรือนะคะ เรือที่เป็น
แบน
ไม้แล้วก็แบนๆอ่ะต่อไม่รู้เรือไหนหาดูอ่ะต่อไป reach reach a highest level reach แปลว่าอะไรคะ
ถึงระดับที่สูงขึ้นเหรอคะ
ไปถึงระดับที่สูงขึ้นนะคะ try to hunt try to hurt try to แปลว่า
พยายามที่จะทำร้าย
พยายาม hurt แปลว่าทำลาย became so full that water spread over the land allow it
โอ้ย
อ่ะค่อยๆแปลดิ became ก็แปลว่ากลายเป็นหรือมีสภาพ so แปลว่ามาก full แปลว่าเต็ม so full แปลว่าเต็มมากจนกระทั่ง water spread water มันทำไมคะ spread ก็คือ
เต็มช่องว่างเหรอ
ออกมาอ่ะออกมาล้นพื้นที่
จนเต็มจนน้ำกระจายไปทั่ว
เออนั่นแหละเขาเรียกอะไร
แผ่น
ต่อไป try to catch and kill พยายามจับและฆ่าอ่ะอัน
พยายามจับค่ะ
พยายามจับและฆ่า
เป็นคำศัพท์ที่หนึ่ง That guard dog สุนัขนะคะ สุนัขรักษาความปลอดภัย look angry ดูโกรธมาก be careful ระวังนะ it might attack you มันอาจจะ attack คุณ
เขา อาจจะโจมตีคุณ
ทำร้ายพยายามทำร้ายเหรอคะ
ทำร้าย
ใช่ it might attack you attack แปลว่าอะไร
ต่อสู้
attack
ต่อสู้
โจมตี
โจม
โจมตี
ซึ่งโจมตีนี้บาดเจ็บได้อย่างเดียวหรือว่าฆ่าตายได้ด้วย
ฆ่าได้
ฆ่าตาย
ฆ่า
ฆ่าตาย
ได้ด้วย
ตายได้ด้วย
ฆ่า ตายด้วยก็ตอบว่า try to
Try too hard
catch and kill นะคะ
มันคือยาวเติบแท้นะครับครู
อะ
คือยาวเติบ
อ่ะได้แล้ว อ่ะต่อไปคำว่า ไม่ใช่ละ คำว่า hunt hunt แปลว่าอะไร
ผู้ล่า
เออ hunt แปลว่าล่า ล่าแปลว่า ล่าแปลว่าจับแล้วต้องเป็นอันนี้นะเนี่ยเรียน เพราะว่าลักษณะเด่นของล่าคือการวิ่งไล่ catch and kill
อ้าว
ใช่ attack นั่นก็จะเหลือแค่นี้ I'm sorry sorry try to attack
นั่นไงผมบอกแล้วไม่เชื่อผม
เดี๋ยวไปเถอะ
ขอโทษขอโทษ try to แปลว่าอะไร
ลองเหรอ่ะ
try to แปลว่าพยายาม
ทด
ถ้ามี to จะแปลว่าพยายาม
อ๋อ
อ่ะต่อไปเนี่ย our cat like to hunt rats นะคะ and eat them แมวของฉันชอบล่าหนูและกินมันด้วย ต่อไป hundred of people คนเป็นร้อย คนหลายร้อยได้ ตาย when the อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก Yangtze River flood last week flood แปลว่าอะไร น้ำท่วม น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำเต็มกระจายทั่วแผ่น
กับ He came so full that water spread over the land.
โอ้ยตาย
ผิด ยาวกระโดดกระเดีย
อะไรวะ
ยาวกระโดดกระเดีย เอาเสียงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเมื่อไหร่ครูมันจะไปวะ ผิด ยาวฉันก็ยาวได้ ตัว เออ ว่าใครไว้พิมพ์ สักพักหนึ่งมันก็จะวิ่งมาหาฉัน เคยมีครูอยู่คนหนึ่งแกเล่าให้ฟังว่าแกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่า สามีต้องปฏิบัติหน้าที่แกก็ต้องเอาลูกมาสอนที่โรงเรียนด้วย สอนแล้วก็ลูกก็ดีดีคอยแต่จะให้อุ้ม นึกภาพออกไหมอุ้มคาบเอวเอาลูกอุ้มคาบเอวแล้วก็สอนนักเรียนไปด้วย ชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องสู้หน้าที่ต้องรับผิดชอบ
สุดยอด
ครูคนไหนครับครูครับ
ฮะ
ครูคนไหนครับ
ครูอะไรจำชื่อไม่ได้ละ เสร็จแล้วครูแบบ ครูที่ครูเล่าให้หนูฟังน่ะครูนึกถึงคำพูดนักเรียนที่บอกว่าโอ้ครูครับยากหลายก็ไม่ต้องสอนหรอกมันน่าเจ็บใจมากนะคือแบบเราอยากสอนนะแต่เราต้องเลี้ยงลูกเราไปด้วยแทนที่จะเห็นใจเรายังมีการบอกว่ายากหลายก็ไม่ต้องสอนหรอกแทนที่มันจะบอกว่าครับให้ผมเลี้ยงน้องไม่ให้ไหมครับมันก็น่าจะดีใช่ไหมล่ะ ไม่ยากหลายก็ไม่ต้องสอนสู้ดีมันเงียบไปเลยดีกว่า ต่อไป the lake has right rose risen คำนี้ออกเสียงว่า risen มาจากคำว่า rise ที่แปลว่าขึ้น more than 2 meter 2 เมตร since it started
ตั้งแต่ฝนเริ่มตก
ก็บอกว่าทะเลสาบเนี้ยมันขึ้นมา2 เมตรแล้วถามว่าในความหมายของคำว่าขึ้นเนี่ยคือต้องใช้คำไหนอธิบายขึ้น
Reach a high ใช่เหรอ
ใช่ มันคือคำว่า reach
Reach a higher level.
Higher level เควินมันไปไหนเนี่ย
วิ่ง
แอนวีรพล
เมื่อวานนี้หนูคุยกับไอ้แฟนไอ้เควินมันบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเรียนที่ไหนกัน
ไม่อยู่ในไลน์ คนไม่รู้
เมื่อวานนี้กูเห็นมันมาบ่อลังอยู่
ใช่ไม่เชื่อด็อกก็ไม่รู้เรื่องกินขี้หมาเป็นอาหาร เชื่อโด
แต่มันไม่เคยเข้าเลยจริงๆนะคะ จะมีแต่ที่แบบขอให้เช็คชื่อ
อยากจะเรียนค่ะคนมันอยากจะเรียนมันจะเข้าไปหาเพื่อนแล้วมันจะไม่มีทางติดต่อเพื่อนได้สักคนหนึ่งเลยเหรอ มันก็ต้องติดต่อได้อยู่แล้วแล้วมันก็จะถามหาไอ้เขาเรียนตรงไหนอะไรเด็กมันไฟ ต่อไปคำว่า raft นะคะ raft แปลว่าอะไรคะ Some science say that the first people to reach Australia traveled there from Indonesia and raft ก็บอกว่านักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์บางคนกล่าวว่าคนกลุ่มแรกที่ไปออสเตรเลียเดินทางจากอินโดนีเซียด้วยแพ
ใช่
เฮ้ย
เอาเกรด 4ไปเลยนะทภูมิ
กูเห็น
อ๋อใช่
กูได้ยินมันเข้า
อย่า
Google Translate อยู่เลย
เออกูก็ได้ยินเสียงของสิริอะ
กูเกิลไหน
อ่ะตอบเลยแรกใช่ไหมคะ wooden
Flat wooded.
ค่ะ
<laughs>
ก็ออสเตรเลียก็เป็นของเอเชียเหมือนกันนะคะเหมือนเดิม ออสเตรเลียก็ของเอเชีย แต่ว่าคนอังกฤษคนต่างชาติก็เข้ามายึดครอง ความไม่มีที่ความเขาเรียกว่าอีโก้ความอยากของคนนะมันจะทำให้คนประสบความสำเร็จเขาอยากได้อะเขาก็จะเอาจนได้นะ อ่ะจบแล้วในวันนี้ เดี๋ยวคาบหน้าเราถึงค่อยมาเรียนต่อ วันนี้หมดคาบแล้วจ้าก็คงต้องเช็คชื่อกันอีกหนึ่งรอบ ขอโทษในความล่าช้า
Rats.
Rats นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวปิดการอัดเสียงก่อนนะคะแล้วก็ นี่อัดแล้ว